สวัสดีครับ กลับมาพบกับ aksononlearn กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียนชั้นม.5 ครับ ตอนที่ 4 วรรณคดีและวรรณกรรม หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ลิลิตตะเลงพ่าย ลิลิต เป็นคำประพันธ์ประเภทร้อยกองชนิดหนึ่ง แต่งเป็นเรื่องยาวโดยใช้โคลงและร่ายต่อสัมผัสกัน ตะเลงพ่าย ตะเลงคือชาวมอญนะครับ ในที่นี้หมายรวมถึงทั้งมอญทั้งพม่านะครับ ในเรื่องนี้พ่ายคือแพ้ครับ ลิลิตตะเลงพ่ายเป็นวรรณคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยดำเนินเรื่องตามพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา เริ่มตั้งแต่สมเด็จพระมหาธรรมราชาเสด็จสวรรคต จนถึงตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่า จุดประสงค์การแต่ง 1. เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในการกระทำยุทธหัตถี 2. ฉลองตึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในรัชกาล 3. สร้างสมบารมีของผู้แต่ง ทั้งนี้เพราะผู้ นิพนธ์ขอไว้ว่าถ้าแต่งเสร็จขอให้สำเร็จสู่พระนิพพานนะครับ ผู้นิพนธ์คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระนามเดิมคือพระองค์เจ้าวาสุกรี ทรงเป็นโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ลักษณะคำประพันธ์ ลิลิตสุภาพประกอบด้วยร่ายสุภาพ ตามด้วยโครงสุภาพ อันได้แก่ โครงสองสุภาพ โครงสามสุภาพ และโครงสี่สุภาพ ร่ายสุภาพนักเรียนครับ แผนผันฉันทลักษณ์นะครับ นักเรียนสามารถดูเพิ่มเติมได้ที่หนังสือแบบเรียนของอจท.นะครับ คณะและพยางค์ร่ายสุภาพบทหนึ่งมี5วรรคขึ้นไป แต่ละวรรคมี5คำ สัมผัส ร่ายสุภาพมีการส่งสัมผัสท้ายวรรค และมีสัมผัสรับตรงคำที่1 2 และ 3 คำใดคำหนึ่งจนถึงตอนท้าย พอจะจบก็ส่งสัมผัสไปยังบทต้นของโครงสองสุภาพ จากนั้นบังคับสัมผัสตามแบบของโครงสองสุภาพนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสองสุภาพ คณะและพยางค์โครงสองสุภาพ 1 บทมี 2 บาท บาทที่ 1 มี 1 วรรค มีจำนวนคำ 5 คำ บาทที่ 2 มี 9 คำ แบ่งเป็น 2 วรรค คือวรรคหน้า 5 คำ วรรคหลัง 4 คำ ทั้งนี้นะครับ อาจเสริมคำสร้อยท้ายบาท 2 ได้อีก 2 คำครับ คำเอกคำโท บังคับคำเอก 3 คำ และคำโท 3 คำ ตามฉันทลักษณ์ด้านขวาบนครับ โครงสามสุภาพ คณะและพยางค์บทหนึ่งจะมี 4 วรรค วรรค 1 2 และ 3 จะมีคำวรรคละ 5 คำ ในวรรค 4 จะมีจำนวนคำ 4 คำ และในวรรคสุดท้ายสามารถที่จะใส่คำสร้อยได้ ทีนี้เรามาดูคำเอกคำโทนะครับของโครงสามสุภาพ บังคับคำเอก 3 คำ และคำโท 3 คำ นักเรียนสามารถดูในฉันทลักษณ์ได้เลยนะครับ ทีนี้โครงสี่สุภาพครับ คณะและพยางค์บทหนึ่งมี 4 บาท แต่ละบาทประกอบด้วยวรรค2วรรค วรรคหน้า 5 คำ วรรคหลัง 2 คำ ยกเว้นวรรคหลังของบาทที่ 4 จะมี 4 คำ ในบาทที่ 1 และ 3 อาจมีคำสร้อยหรือไม่มีก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูคำเอกคำโทของโครงสี่สุภาพครับ บังคับคำเอก 7 คำ และคำโท 4 คำ สำหรับตำแหน่งคำเอกคำโท นักเรียนสามารถดูได้ที่ฉันทลักษณ์ครับ เนื้อเรื่องเหตุการณ์สำคัญนะครับ หงสาวดีจะยกทัพใหญ่ไปตีไทย เพราะเห็นว่าบ้านเมืองปั่นป่วนนะครับ เหตุการณ์เริ่มต้นตอนที่พระมหาธรรมราชาเสด็จสวรรคต ทางพม่าทางหงสาวดีก็คิดว่าบ้านเมืองคงปั่นป่วน พี่น้องคงจะชิงบัลลังก์กัน เพราะในประวัติศาสตร์ของอยุธยานั้น เมื่อมีกษัตริย์เมื่อมีการสวรรคต มักจะมีการแย่งชิงบัลลังก์กันนะครับ มีการก่อการรัฐประหารกันอยู่เรื่อยๆนะครับ หงสาวดีก็เลยคิดว่า กรุงศรีอยุธยาณเวลานั้นคงจะวุ่นวายปั่นป่วนเป็นแน่แท้ จึงยกทัพใหญ่เข้ามาตีไทยครับ ทีนี้ผู้ที่นำทัพมาในครั้งนั้น เป็นพระมหาอุปราชา พระมหาอุปราชายกทัพมานะครับ จากหงสาวดีเพื่อที่จะมาตีองค์ขอโทษครับ เพื่อที่จะมาตีกรุงศรีอยุธยา ทีนี้ในระหว่างเดินทัพครับ เกิดลางร้ายกับพระมหาอุปราชา ดังโครงสี่สุภาพบทนี้ครับ เกิดเป็นหมอกมืดห้อง เวหา หนเฮย ลมชื่อเวลัมพา พัดคลุ้ม หวนหอบหักฉัตรา คชขาดลงแห่ แลธุลีกลัดกลุ้ม เกลื่อนเพียงจักผัน คืออย่างนี้ครับมันมีลมชื่อลมเวลัมพาพัดมา ไม่พอพัดมาโดนฉัตรของพระมหาอุปราชาเนี่ยที่อยู่บนหลังช้างเนี่ยหักลงอันนี้ก็เป็นลางร้ายพระมหาอุปราชาก็ได้เรียกโหรนะครับมาทำนายทายทักโหรรู้แล้วแหละว่าเป็นลางร้ายแต่ไม่กล้าบอกตรงๆเนาะโหรก็เลย บอกไปว่าถ้าเกิดในตอนเช้าเนี่ย ไม่ดีแต่มาเกิดตอนเนี้ยดีก็ว่าไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของทางกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับก็ได้แต่งทัพ เตรียมรับศึกหงสานะครับ ทีนี้ในระหว่างนั้นเกิดลางดีนะครับ ทรงพระสุบินนะครับฝันพระองค์ทรงฝันนะครับเกิดนิมิตนะครับว่าพระองค์เนี่ย ได้เกิดต่อสู้กับจระเข้เนาะก็สู้กันพระองค์สู้ด้วยดาบแล้วพระองค์ก็ฆ่าจระเข้ตาย นั่นพอพระองค์ตื่นขึ้นมาพระองค์ก็ให้โหรมาทำนาย นะครับทำนายฝันโหรก็ทำนายแล้วว่า พระมหาอุปราชานี่แหละก็คือจระเข้จระเข้ก็คือพระมหาอุปราชาพระองค์ฆ่าจระเข้ได้แสดงว่าพระองค์เนี่ยจะมีชัยชนะในศึกครั้งนี้แน่นอนและพระองค์จะฆ่า พระมหาอุปราชาได้นะครับเป็นฝันดีนะครับ ทีนี้ เมื่อสองทัพมาประจันหน้ากันอันนี้ครูขออนุญาตเล่าเรื่องแบบสรุปเหตุการณ์สำคัญสำคัญเลยนะ ทีนี้พอทั้งสองทัพมาเจอกันครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวร และช้างทรงของ พระเอกาทศรสผู้เป็นพระอนุชาตกมัน เกิดตกใจเกิด วิ่งถลำเข้าไปในแดนข้าศึก นักเรียนนึกภาพตามนะ มีกองทัพ นะครับสองกองมาประจันหน้ากัน แต่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น ช้างศึกของพระมหากษัตริย์กับพระอนุชาเนี่ยคือพระนเรศวรกับพระเอกาทศรสเนี่ยตกมันวิ่งเข้าไปหากองทัพข้าศึกเลยนะครับ กองทัพตามไม่ทัน เนาะ มีแต่จาตุรงคบาทก็คือทหารที่เฝ้าเท้าช้างทั้งสี่นะครับตามไปทัน พอเข้าไปปุ๊บ เอาแล้วพอเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย ช้างตกมันวิ่งเข้าไปปุ๊บพอเหตุการณ์สงบนะครับพระนเรศวรนะครับ มองตรงไปข้างหน้า เห็นใครครับเห็นพระมหาอุปราชาทรงช้างอยู่นะครับพระองค์สังเกตได้ว่าช้างทรงตัวนั้นเนี่ยช้างศึกตัวนั้นเนี่ย ไม่ใช่ช้าง ของขุนนางหรือแม่ทัพทั่วไปเพราะว่า ช้างของพระมหาอุปราชาเนี่ยจะต้องมีการตกแต่งเป็นพิเศษเนาะจะต้องมีฉัตรนะครับ พระสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันนี้ครูขอเล่าแบบภาษาชาวบ้านภาษาครูแล้วกัน ก็เลยร้องตะโกนออกไปพระเจ้าพี่เรามากระทำยุทธหัตถีกันเถอะตามประเพณีของกษัตริย์ชาตินักรบ การกระทำยุทธหัตถีคือการสู้กันบนหลังช้างนะครับนักเรียน กษัตริย์สู้กับกษัตริย์ แพ้ชนะเป็นเรื่องที่จะปรากฏเกียรติยศเกียรติก้องเกิกเกรียงไกรไปทั่วแผ่นดินนะครับ เป็นการทำศึกที่ไพร่พลทหาร คนอื่นไม่ต้องล้มตาย เอาแค่กษัตริย์กับกษัตริย์มาสู้กันนะครับ ทางไหนแพ้ก็แพ้ไป ทางไหนชนะ กษัตริย์องค์ไหนชนะก็ชนะไปนะครับ เป็นประเพณีนิยมในการทำสงคราม ในดินแดนอุษาคเนย์สุวรรณภูมิ นะครับในยุคสมัยนั้น พระนเรศวรมหาราช และพระมหาอุปราชาทรงสู้ศึกกันอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ ต่างองค์ต่างใช้ง้าวเนาะนักเรียนนึกภาพนะนั่งตรงคอช้างนะครับแล้วก็มีง้าวง้าวคือดาบที่ด้ามยาวนะครับฟันกันนะครับสู้กันนะครับ เป็นศึกแห่งเกียรติยศก็ว่าได้นะครับ ทีนี้ ผู้ที่มีชัยก็คือ พระนเรศวรมหาราชนั่นเองนะครับโดยพระองค์นั้น ได้ เขาเรียกว่าฟันขาดสะพายแล่งเนาะพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนบนคอช้างโดยทางไทยเรากรุงศรีอยุธยาเป็นฝ่ายชนะศึกนะครับก็นึกภาพนะครับฟันฉับเดียวเนี่ยขาดสะพายแล่งหมายความว่า ฟันลงมาแบบนี้ครับ นะครับฟันลงมาฟึบนะครับตายเลยนะครับสิ้นพระชนแล้วก็ซบที่ ช้าง พระที่นั่งนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็จบเรื่องไปนะครับทีนี้เรามาดูบทวิเคราะห์นะครับคุณค่าด้านเนื้อหา ในเรื่องของรูปแบบนั้นเป็นคำประพันธ์ประเภทลิลิตสุภาพนะครับในตอนต้นครูได้อธิบายแล้วเนาะลิลิตคืออะไรนะครับองค์ประกอบของเรื่องครับสาระเนี่ยเป็นการยอพระเกียรตินะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งเกี่ยวกับการกระทำสงครามยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชานะครับโครงเรื่องเนื้อหาสำคัญเนี่ยดำเนินตามเค้าโครงเรื่องในพระราชพงศาวดารนะครับได้แก่การทำสงครามการต่อสู้การกระทำยุทธหัตถีกันนะครับรวมถึงมีการจัดทัพด้วยนะครับ ฉากและบรรยากาศ เป็น เหตุการณ์ภายในเมืองมอญบรรยากาศการเดินทัพของพระมหาอุปราชาและการทำยุทธหัตถีครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ตัวละครกันบ้าง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเป็นนักปกครองที่ดีมีความเป็นนักรบฉลาดรอบรู้มีไหวพริบ ส่วนพระมหาอุปราชานั้นเป็นลูกที่กตัญญูครับ แต่มีพระทัยอ่อนไหว และทรงมีขัตติยมานะ กลวิธีการแต่ง ดำเนินเรื่องตามธรรมเนียมการแต่งเริ่มด้วยบทสดุดีและยึดตามพงศาวดาร ทีนี้บทวิเคราะห์นะครับคุณค่าด้านวรรณศิลป์ในเรื่องของการสรรคำใช้คำได้เหมาะแก่เนื้อเรื่องและฐานะของบุคคลเช่นเบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามมินเบียงพระมาลาผินห่อนพร้องก็คือมีการใช้ราชาศัพท์เมื่อมีการพูดถึงนะครับมีการใช้คำศักดิ์สูงเหมาะสมแก่ฐานะนะครับ มีการใช้คำโดยคำนึงถึงเสียงนะครับมีการเล่นคำสัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะเช่น ทับถึงโคกเผาเข้า พอยามเช้ายังสาย หมายประมาณโมงครบ ประทบทับรามัน ประทันทับพม่า นี่เรียกว่าเป็นอัจฉริยภาพของผู้แต่งโดยแท้จริงนะครับมีการใช้คำเลียนเสียงธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นเลียนเสียงของช้างนะครับเร่งคำรนเรียกมัน ชันหู ชูหางแล่น แปล้นแปลแลคะไข่ ต่อไปครับ ในเรื่องของการใช้โวหารใช้คำนะครับให้เกิดจินตภาพนะครับอันนี้สังเกตนะครับเกิดภาพขึ้นมาในใจเราเลยนะครับเช่น คนต่อคนต่อรบ ของง้าวทบทะกัน ต่างฟันต่างป้องปัด เห็นไหมครับเห็นภาพไหมครับต่างคนต่างป้องปัดปัดป้องกันไปกันมานะครับรบกันครับ ยังไม่หมดครับยังมีการใช้โวหารโดยการเปรียบเทียบเช่นไพรินทนาถเพียงพลมารเพียงนะครับเพียงเป็นการบอกว่า ข้าศึกศัตรูเนี่ยเหมือนกับ กองทัพของหมู่มารนะครับพระดั่งองค์อวตารนะครับก็คำว่าดั่งนะครับก็เปรียบกับว่าเปรียบได้เป็นองค์อวตารนะครับของพระนารายณ์อะไรทำนองนั้นนะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ การใช้ถ้อยคำสร้างอารมณ์ความรู้สึกเกิดอารมณ์สะเทือนใจเช่นอุรารานร้าวแยกยนสยบ เอ็นพระองค์ลงทบ เท้าดิ้น เหนือคอคดซอนซบ สังเวช วายชีวาสสุดสิ้นสู่ฟ้าเสวยสวรรค์ ต่อไปนะครับ การใช้ถ้อยคำสร้างอารมณ์ความรู้สึกอาลัยอาวรณ์เช่น สายหยุดหยุดกลิ่นฟุ้งยามสาย สายบ่หยุดเสน่หายห่างเศร้า กี่คืนกี่วันวาย วางทเวศราแม่ ถวิลทุกขวบค่ำเช้า หยุดได้ฉันใดนะครับ ต่อไปครับ บทวิเคราะห์คุณค่าด้านสังคมนะครับ 1. สะท้อนให้เห็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะความกล้าหาญของผู้นำนะครับ ความกล้าหาญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ 2. สะท้อนขนบธรรมเนียมประเพณี ขนบธรรมเนียมในการศึกนะครับ พิธีโขนทวารตัดไม้ข่มนามนะครับ เป็นพิธีก่อนออกรบเนาะเป็นพิธีทำให้ ทหารฮึกเหิมนะครับ การจัดทัพการตั้งทัพตามตำราพิชัยสงครามเนาะก็จะมีความรู้เกี่ยวกับตำราพิชัยสงครามอยู่ด้วยนะครับ ในเรื่องนี้ 3 ครับ สะท้อนความเชื่อของสังคมไทยที่เห็นได้ชัดคือในเรื่องของความฝันนะครับ ความฝันบอกเหตุ คนไทยเราเนี่ยมีความเชื่อเรื่องความฝันมาตั้งแต่โบราณเนาะอย่างในเรื่องนี้ก็พระมหาอุปราชานะครับ ฝันสมเด็จพระนเรศวรฝันนะครับ ก็ให้โหรนะครับมา ตีความทำนายฝันนั่นเองนะครับ เรื่องของโชคลางนะครับ เรื่องของคำทำนายของโหรนะครับ 4 ครับ สะท้อนข้อคิดเพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต เรื่องความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เรื่องความนอบน้อม ความเมตตานะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนะครับ และจบในระดับชั้นม.5 ด้วยนะครับ นักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมในหนังสือเรียนวรรณคดีและวรรณกรรมนะครับ หรือจะดาวน์โหลด PowerPoint ในเว็บอักษรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education